วันนี้จะพามาชมผักบุ้งในคลองนะคะ ผักบุ้งไทยบ้านเราเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ Pimmy Channel ค่ะ วันนี้จะพามาดูผักบุ้งในคลองนะคะ ผักบุ้งไทยนะคะ ผักบุ้งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Morning Glory นะคะ ผักบุ้งก็จะเกิดมีชื่อที่สุภาพว่าผักทอดยอดนะคะ เขาก็จะทอดยอดไปตามผิวน้ำนี่เหมือนที่เห็นนะคะ ถ้าเกิดอยู่บนพื้นดินก็จะทอดยอดไปตามผิวดินอยู่บนผิวดินนะคะ อันนี้คือผักบุ้งไทยนะคะ มีดอกสีขาวหรือม่วงอ่อน ลำต้นกลวงนะคะ ยอดกินได้นะคะ ถ้าเกิดผักบุ้งจีนก็คือจะมีดอกสีขาวนะคะ เป็นอาหารสุขภาพที่เราคุ้นชินตั้งแต่เกิดตั้งแต่โตจนโตนะคะ ใครไม่รู้จักผักบุ้งบ้างคะเพื่อนๆ เป็นอาหารที่หากินง่าย ราคาถูก อุดมไปด้วยวิตามิน และประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะเพื่อนๆ แร่ธาตุมากมาย ที่นิยมปลูกก็จะมี2สายพันธุ์หลักๆนะคะในประเทศไทย ก็คือผักบุ้งไทยนี่แหละค่ะนี่ผักบุ้งไทยที่เห็นอยู่ในคลองนี่แหละค่ะนี่คือผักบุ้งไทย ก็จะมียางนะคะ แต่ถ้าเกิดผักบุ้งจีน ก็จะเป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะ ส่วนมากผักบุ้งจีน ก็จะนิยมปลูกมากมาย มีให้ขายทั่วไปอยู่ตามร้านค้าทั่วไปมากมายนะคะ ไม่มียางเหมือนผักบุ้งไทยนะคะ ประโยชน์ของผักบุ้งมีมากมายนะคะ ทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ ผัดแกงทอดนะคะ ทำกินกับส้มตำ กินกับน้ำพริก กินสดๆกับป่นกับแจ่วก็ได้ค่ะ กินทำอาหารได้มากมาย แกงเทโพ เอามาผัด เอามายำอะไรก็ได้ เอามาทอดชุบแป้งทอดก็ได้นะคะ เป็นอาหารสัตว์ก็ได้นะคะ หมูเป็ดไก่ปลานะคะ หรือว่านำมาแปรรูป เป็นแบบแคปซูลหรือผงผักบุ้งก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาโรยใส่อาหารก็ได้นะคะ ประโยชน์มากมาย มีคอลลาเจนทำให้ผิวสวย แต่ถ้าเกิดเราจำได้ตั้งแต่เล็กจนโตจนเฒ่าพี่หมีจำได้ว่า กินผักบุ้งจะตาหวานจะสายตาดีนะคะ แต่คุณประโยชน์เขามีมากมายไม่สามารถจะเอ่ยได้นะคะ แต่อันนึงที่เห็นได้ชัดที่เจอกับตัวเอง อันนี้แบ่งปันเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ คนพิมพ์เป็นคนท้องพิมมี่เป็นคนท้องผูกนะคะ ก็จะกินผักบุ้งเอามาผัดใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่น ก็จะกินตอนเย็นเป็นอาหารเย็น ตอนเช้าก็จะถ่ายง่ายเป็นขับถ่ายสำหรับคนท้องผูกนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะคะ ตัวเองทำอยู่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ พาเบิ่งผักบุ้งในคลองเด้อค่ะนี่ ผักบุ้งไทยเด้อค่ะนี่